มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ร้านแรก นี่ก็เป็นร้านแรกนะคะ จำชื่อร้านไม่ได้แล้ว จำชื่อร้านไม่ได้แล้ว <coughs> ชิมเป็นนิดนึงแล้วค่ะ แต่ว่าจะมาชิมให้เพื่อนดูนะคะ ก็อันนี้ก็อร่อย อร่อยเหมือนกัน <coughs> รสชาติก็อร่อยแบบปกติอะค่ะ อันนี้เป็นบะหมี่แห้ง อ่ะ บะหมี่แห้ง ที่เห็นเครื่องเยอะๆอย่างนี้ เพราะว่าพี่ตาสั่งไส้หมูเพิ่ม ไส้หมูกับหมูสับเพิ่มนะคะ ได้มาถุงละนิดละหน่อยนะ ก็ราคาก็โอเคก็พอสมควรนะคะ ก็พอสมควรนี่หมายถึงว่าก็ไม่ถูกไม่แพงนะคะ ก็เส้นบะหมี่ก็เป็นเส้นบะหมี่แบบนี้ น่าอร่อยดีนะชิมไปแล้วทีหนึ่งค่ะ ชิมอีกครั้งนะคะ อืมเป็นเส้นบะหมี่เหมือนสไตล์ทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เส้นมันก็เล็กๆ ออกสีขาวๆ ไม่เหลืองมาก เส้นนิ่มไม่แข็ง มันไม่ใช่เส้นบะหมี่ที่ไปซื้อตามท้องตามตลาดสดทั่วไปแล้วค่ะ ไส้อร่อยไหมอืม ไส้อร่อย อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นหมู พี่ตาไม่ชอบกินลูกชิ้นหมู ชอบกินลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นเนื้อ อืม ก็โอเค ก็โอเคอยู่นะ ลูกชิ้นก็โอเค กินได้ หลังๆมาพี่ตาก็ต้องกินลูกชิ้นเนื้อ เอ้ย ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูบ่อยขึ้น เพราะว่าขี้เกียจสั่งเขาค่ะ ปกติอะเมื่อก่อนพี่ตาจะเรื่องมากเรื่องกินมากกว่านี้นะ พอ พอจะมีลูกชิ้นหมูใส่มาพี่ปาบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใส่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเรื่องมากก็เขาจะใส่มาให้ก็ ก็ใส่แล้วก็กินกินไปนะ ไม่ชอบก็กิน เป็นการฝึกฝนนะคะ อีกคำหนึ่งเนาะ เอาเรื่องค่ะ เล่าเรื่องแคบหมูให้ฟัง แคบหมูนี่พี่ไปสั่งมา พี่ไปสั่งมาจากร้าน เอ่อ ร้านก๋วยจั๊บนะ ร้านก๋วยจั๊บที่ถนนคนเดิน ไม่ใช่ พูดผิด ร้านก๋วยจั๊บที่ซอยสอง ยูดีทาวน์ค่ะ ถุงละยี่สิบบาทได้แค่นี้นะคะ แต่ว่าอร่อย อร่อย ค่อนข้างจะอร่อย ถึงแม้ไม่ได้อร่อยที่สุด แต่อร่อยมาก อือหือ ได้ยินเสียงไหมคะ อืม มาสามวันแล้วค่ะ แต่ยังอร่อยอยู่นะคะ มาสามวันเพราะว่าพี่ตาไปกินข้าวแต่ข้างนอก พี่ตาไม่ค่อยได้กินข้าวบ้าน มันก็เลยเหลือ หมูกรอบก็ยังเหลืออยู่เลย อืม อร่อยมากนะ เอาไส้มา เอาตับมา อืม เตรียมไว้ เตรียมพร้อม มา อืม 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 อร่อย แล้วอีกอย่างที่จะเล่าให้ฟังคืออันหนึ่งแอบชม แอบชิมน้ำไปนิดนึงแล้วนะคะ แอบชิมน้ำไปนิดนึงแล้ว แต่ว่า รสชาติแปลกๆ ไม่โอ ไม่โอเค สำหรับพี่ตานะ ไม่โอเค เพราะว่า มันเป็นรสชาติที่พี่อ่ะไม่คุ้นเคยมาก เป็นเล้งค่ะ เป็นเล้ง เป็นเล้งต้มยำ แต่น้ำต้มยำเนี่ย เดี๋ยวนะ ชิมอีกก่อนนะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไม่ยุติธรรม อืม อืม ก็ ก็อาจจะอร่อย ก็อาจจะอร่อยสำหรับคนอื่นๆนะ แต่ว่าสำหรับพี่อ่ะ มันยังไม่ มันยังไม่จี๊ด มันยังไม่จี๊ด แต่ว่า เล้งก็ เล้งก็เปื่อยดีนะคะ อาชิม ชิมเล้งนิดนึงนะ ชิมเนื้อนิดนึงนะ เนื้อเนี่ย เนื้อเล้งเนี่ย ต้องต้มให้มันเหมาะสม ต้องตุ๋นให้มันเหมาะสมนะ เนื้อเล้งถึงจะอร่อยนะ บางร้านจะเละเกินไปนะคะ ไอ้ที่ต้มแล้วเละเกินไปคือพี่ตาต้มเอง <laughs> พี่ตาต้มเองแต่จะเละทุกครั้ง นะ แต่ว่ามีบาง บางร้านที่แบบนุ่มแล้วเปื่อยนะคะ เอ้ย นุ่มเปื่อยแล้วก็เหนียว มีความเหนียวอยู่ในความเปื่อยนั้นนะคะ อ่ะลองชิมดูนะ อืม อืม โอเค เนื้อเล้งผ่านนะ น้ำก็ น้ำก็อาจจะอร่อยสำหรับคนอื่นๆนะ แต่สำหรับพี่ตาไม่จี๊ด แต่พี่ตาอาจจะสั่งอีกก็ได้ แต่พี่ตาสั่งมาเพื่อจะกินเล้งค่ะ อื้อหือ อร่อย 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 อันนี้ อันนี้อร่อยมาก ให้ห้าดาวนะคะ อร่อยมากให้ห้าดาว